เดินเข้าไปเลยครับ โอเค
ได้ทำหน้าสวยๆก็อยาก
ต่อคิวเลยค่ะมาเลย
นะครับตอนนี้เราก็เห็นการเลือกตั้งแล้วนะครับเมื่อกี้คนมาเยอะมากนะครับแล้วก็มีหลายกลุ่มด้วยผมก็พยายามจะรวมกลุ่มให้นะครับมาดูว่าคนงานไทยเนี่ยที่เป็นแม่ครัวแม่บ้านหรือทำอาหารต่างๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างกับการเลือกตั้งในวันนี้นะครับเรามาดูกันมาเลือกตั้งกันวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างเลือกตั้งวันนี้
ก็ดีใจมากภูมิใจนะคะที่เป็นคนไทยเนาะ
จะได้ใช้สิทธิ์ไทยคนนึงนะครับซึ่งก็อยู่ที่นี่ก็นานเหมือนกันนะนี่ก็มาเลือกตั้งนะครับ ขอบอกความเห็นความรู้สึกกับเลือกตั้งวันนี้ครับ
เลือกตั้งกับว่ามันนั่นมีความสุข
เพราะเพราะต้นไม้มันบัง
ได้ใช้สิทธิ์เต็ม
สิ่งที่เขาเห็น
คนไทย
เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าตู้
ก็เท่านั้นแหละบ่มีหยังดอกก็สิเรียกแต่ว่าบอกบ่ได้ก็บ่ได้บอกว่าสิเอากัน
แล้วก็อยากได้คนดี
เอออยากได้คนดีเขาสภาพแหละแต่ว่ามันหนึ่งบ่ได้จักเที่ยเนาะจะว่าบอก ก็เท่านั้นล่ะ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นล่ะบ่มีหยังก็เต็มที่แล้วหัวใจเสียวเลียดไปกัน
เต็มที่แล้วด้วยหัวใจนะครับ
รักแล้วรักไปเรื่อยๆ
เที่ยงแล้วนะครับ เรามีคนไทยเยอะแยะทั้งนักศึกษาและก็คนงานนะครับ แต่มีกลุ่มงานกลุ่มใหญ่เลยนะครับ ที่มาวันนี้แล้วก็กันหลาย ๆ กลุ่มนะครับเพื่อมารวมตัวกันเดี๋ยว มาดูแล้วความความรู้สึกของพวกเขาในวันนี้มาเลือกตั้งเป็นยังไงนะครับเพราะนานๆจะมีสักเป็นตัวแทนให้กับคนไทยใน
ครับผมสวัสดีค่ะ
ดูเลยครับ
พวกเรามีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคนไทยที่อยู่ต่างแดนที่ได้มาลงคะแนนเลือกตั้งนะคะ พวกเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยอยากจะ
อยากจะให้ปรับ
ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการงานมีรายได้ที่มากขึ้นทุกคนเห็นความสุขขอให้ทุกอย่างสงบแล้วก็เปลี่ยนแปลง
คนงานไปแล้วใช่ไหมครับนี่เราก็มาดูเจ้าของร้านอาหาร ซึ่งโด่งดังอยู่ที่อียิปต์มานานแสนนานแล้วนะครับ แล้วก็เปิดหลายสาขาด้วย คนนี้เป็นคนสำคัญของคนไทยที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของพวกเขาทั้งหลายดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ เจ้าแม่บัวขาวแท้จริง
แม่เสีย
นี่คือตัวจริงตัวเป็นๆด้วย
เป็นๆนะจับตัวเออเรียบร้อยดีนะคะ ทุกอย่างหมายถึงว่า organize ดี
นะครับแล้วก็ความรู้สึกว่าความรู้สึกที่ประมาณว่าเราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เลือกตั้ง
เราได้ใช้สิทธิ์
เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะมันก็ต้องบินกลับไปลงเลือกตั้งที่เมืองไทย
แล้วความต้องการเราต้องการคนยังไงครับ คนหน้าตาดีว่ายังไง
อ๋อไม่ไม่เราต้องการคนดี คนไม่คอร์รัปชัน
เป็นอะไรนะครับ
คงหายากเลยนะ
ครับขอโฆษณาร้านบัวขาวได้นะครับนิดนึง
ค่ะเอ่อถ้ามาไคโรก็เชิญแวะที่ร้านบัวขาวนะคะของเราแม่ครัวไทยทั้งหมดค่ะ
ที่หมาดี
นะคะที่มีเรามีหลายสาขาค่ะ
ถ้าไปฮูกาด้าก็ไปที่โมบตีเอกูน่า
โอ้ได้ก็เปิดเปิดที่อัสวานแล้วอัสวานเลยครับ
อัสวานเราหยุดไว้หยุดไว้มีลักเซอร์มีเอลโกนาฮูกาด้าอะไรเนี่ย
ครับ
ไคโร
โอเคนะครับถ้าอยากจะไปทานอาหารให้อร่อยนะครับต้องร้านบัวขาวแต่ถ้าอยากตะลุยให้สนุกต้องไปกับผมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไงเราก็ไปดู
แต่แต่ถ้าอยากนวดสบายต้องหาจาน่านะ
มาต่อกันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งกลุ่มนี้มีความสำคัญกับสถานทูตมากมายนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีท่านทูต ก็ต้องมีเขาคนนี้นะครับถ้าไม่มีเขาคนนี้ก็งานอาจจะ ดำเนินไปไม่สะดวกนะครับซึ่ง วันนี้เราโชคดีเหลือเกินนะครับเราเอานายกรุ่นปัจจุบันแล้วก็อดีตนายกเมื่อปีที่แล้วครับ มาจอยกันแล้วก็นี้เราจะมาถามความคิดเห็นของทั้งสองท่านนะครับว่าความรู้สึกการทำงานที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ยังไงนะครับเรามาชิมกันครับ ไปไหมพุ่งครับ
สวัสดีครับสลามครับ
สลามครับ
คนนี้ครับนายกสบุลนายกปัจจุบัน เป็นคน
นราธิวาสครับ
นราธิวาสนะครับพูดไทยชัดมาก แล้วคนนี้ฟักรุรอซีนะครับหรือว่านายกรอซีของเราครับจากจังหวัด
จังหวัดสงขลาครับ
สงขลานะครับเอานายกแนะนำตัวนิดนึงเอามาเป็นทางการ
ผมนายนายซาบุลกับผมนายซาบุลมามะจากจังหวัดนราธิวาสครับก็ปีนี้ก็รับตำแหน่งเป็นนายกสมาคม
ครับไปนายกรอซีมุฮัมมัดสลิมนะครับธนาเนี่ยครับ
ก็ ผมธนามุฮัมมัดสลีมนะครับอดีตนายกปีห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะครับก็คือปีนี้เป็นปีห้าสาม ห้าสี่ผมห้าสอง ห้าสามนะครับก็เป็นคนจังหวัด
มากครับมีอะไรจะฝากหรือเปล่าครับฝาก
ก็ อยากจะพูดอีกสักนิดนะครับว่าในเรื่องของการเลือกตั้ง